หลังจากที่ประกอบอาหารแล้วแล้วนะครับ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งข้าวพาใหญ่ๆ นะครับ นี่เนี่ยครับ กับข้าวเพิ่นเฮ็ดบางหันนี่สีสันโอเคเลยนะครับ
อันนี้เฮ็ดแบบ ลาบเป็ด
เฮ็ดแบบบ้านๆ เด้ครับนี่ ขนาดเฮ็ดแบบบ้านๆ นี่ยังแซ่บปานนี้นะครับ เบิ่งแต่ละคน พี่เด้อครับ พี่เด้อ ซิมแล้ว ซิมแล้วครับ ผู้ไทยบ่ได้กิน แต่ว่าซิมเรียบร้อย นี่นะครับ
แสดงว่าตัวมันจับบ่ทันได้ซิมมันแซ่บเด้อ
นี่แหละครับ มาเยี่ยมมายามพี่น้องอยู่นครเพ็งครับ นครเพ็งเพิ่นก็จัดเมนูเด็ดเลยมื้อนี้
แซ่บอยู่บ่ลาบเป็ดหั่น
ลาบเป็ด แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
โอ้ย นำทีมโดยพ่อใหญ่รัฐเด้อครับ นี่พ่อใหญ่รัฐ จักหน่อยสิข้ามไปอเมริกาแล้วครับนี่
ติ๊บมันอยู่
<laughs> ครับ ครับ พ่อใหญ่รัฐ อีกบ่จักมื้อเพิ่นก็สิไปอเมริกานะครับ มาเบิ่งเจ้าภาพหลักครับ เจ้าภาพหลักนี่คือผู้ใดนี่ นี่นะครับ พ่อใหญ่แห่ พ่อใหญ่แห่ นี่ผู้นี้ ผู้นี้ นี่นะครับ เจ้าภาพหลักเลย
ไม่กล้าสู้
เออ เอา ม่วนๆ ครับ แซ่บๆ ม่วนๆ อยู่มื้อนี้
แต่มืออย่างเดียวนะ
พี่น้องหลาย พี่น้องหลาย มาตุ้มมาโฮมกันมื้อนี้ คักขนาดเลย
ลูกหลานเราเพิ่นนี่แหละ ยกมือบ่แม่นสิแนมกล้อง
ใช่ ไม่ใหญ่
รู้จัก
อยากอาย
ไปใหญ่อยู่มุมพุ่น
บ่อายหรอก บ่อายเลยนั่นเพิ่น
ผู้มีมาผู้มี